ท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะพามาทำนะครับ น้ำยาล้างจานนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ในการทำนะครับ กระมัง2ใบนะครับ อันนี้จะเป็นผู้ทำนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ให้เรา เติมน้ำเปล่าไปในกระมังนะครับ
1 กิโล
1 ลิตรนะครับผม แล้วก็จะใส่ผงฟองไปที่น้ำเลยนะครับ คนจนกว่าผงฟองจะละลายนะครับ
ให้เป็นเนื้อเดียวกัน
ให้เป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำนะครับ ตอนที่2นะครับ ให้นำผงข้นนะครับ ผสมกับสารขจัดไขมันนะครับ เทผสมกันไปเลย แล้วเราก็จะคนให้เข้ากันนะครับ พอเราคนขั้นตอนที่2เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ เราก็จะใส่
N70
N70 นะครับ ลงไปผสมเลยครับ แล้วเราก็จะคนให้เป็นเนื้อเดียวกันอีกหนึ่งทีนะครับ พอเราคนขั้นตอนที่3เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเอาน้ำยาตัวนี้นะครับ ลงไปเทรวมกับผงฟองนะครับ ที่ได้คนไว้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับ เทมันเลย พอถึงขั้นตอนนี้นะครับ ก็ให้เราเติมน้ำเปล่านะครับ เพิ่มไปนะครับ 9 ถึง 12 ลิตรนะครับผม ก็ผมจะใส่ 12 ลิตรนะครับ เราใส่น้ำไปจำนวน 12 ลิตรแล้วนะครับ แล้วเราก็จะคนให้เข้ากันนะครับ จนกว่าจะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ
เหนียวไหม
เราคนจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ เราก็จะใส่สารกันเสียนะครับ ลงไปเลยนะครับ และใส่หัวน้ำหอมลงไปเลยนะครับ
เอ๊ะแม่ พักไปให้นอน สิ เก็บน้อง
แล้วก็คนให้เข้ากันเลยครับ
มุกหนีมุก
แล้วก็ใส่สีผสมอาหารลงไปเลยนะครับ เพื่อเพิ่มสีสันนะครับ อันนั้นอะไรตัวอะไรวะนะ ฟันก็ไม่มี แล้วเราก็จะคน ให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราคนให้เข้ากันเลยนะครับ พอเราคนน้ำยาให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทิ้งน้ำยาตัวนี้ไว้นะครับ1คืนนะครับ เพื่อให้มันหมดฟองนะครับ แล้วเราก็จะนำไปกรอกใส่ขวดที่เตรียมไว้นะครับ
ห่วงหมาก่อน
หลังจากเราทิ้งไว้1คืนนะครับ ฟองก็จะหมดไปนะครับ ทีนี้นะครับเราก็เตรียม หาขวดนะครับ มากรอกใส่ให้เรียบร้อยนะครับผม แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อ่ะ
หลังจากกรอกแล้วก็ได้ประมาณ 15 ลิตรนะครับ